ทุกๆคนตอนนี้หิมะตกนะคะ ตรงนี้คือทางเดินไปทำงานเรานะคะ คือแบบตอนนี้ขาวอะค่ะ ทุกคนมองไปดูป่าข้างหลังนะคะ เริ่มขาวแล้วนะคะ ถ้าฝนตกมานี่คือจบเลยนะคะ ทุกคนนี่เราจะบอกว่า คือเราอะชอบหิมะนะคะ แต่ใด ๆ คือคนที่ขับรถนะคะ เขาจะไม่ชอบ เพราะว่า พออากาศเย็นปุ๊บอย่างเงี้ย มันจะทำให้ถนนนะคะ กลายเป็นน้ำแข็ง แล้วก็รถก็สกปรกกว่าเดิมอีกนะคะ แล้วทางเจ้าหน้าที่รัฐเนาะเขาก็จะเหมือนกับว่าใช้เกลือโรยตามถนนเพื่อที่จะไม่ให้หิมะนะคะ เกาะ เกาะเป็นน้ำแข็งเนาะ แล้วทีนี้พอรถมันวิ่งใช่ไหมคะ มันยิ่งเพิ่มความสกปรก แล้วก็แบบ ถ้าถ้าเกิดอ่าทิ้งไว้นานๆเนี่ยก็คือไม่ดีต่อต่อรถนะคะ ก็คือต้องล้างรถ เนี่ยคืออย่างเงี้ยก็สวยดีอยู่หรอกนะ แต่พอพอมันเริ่มละลายปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบแฉะๆแฉะๆซึ่งแบบว่าสกปรกอะเออนะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยคือสวยมากค่ะทุกคน เฮ้ยตกลงมาแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะคะ แล้วคิดดูแบบบางประเทศอะไรอย่างเงี้ยที่แบบหนาๆอย่างเงี้ย คงจะแบบ คนที่เห็นคงจะตื่นเต้นเนาะแต่ก็ลำบากคนขับรถอะไรอย่างงี้นะคะ ไปทำงานแล้วนะคะทุกคน ตื่นเต้นมากเลยหิมะตก